แต่คนเรามันมีหมดวาสนาต่อกันได้ ไม่มีแฟนแต่ต้องมีเงินนะคะ
ไม่มีแฟนแต่ต้องมีเงิน เป็นข้อคิดที่ดีมากๆค่ะสำหรับน้องกระปุกพลอยนิรา วันนี้จะขอพูดถึงโครงสร้างใบหน้าของน้องกระปุกกันค่ะ น้องเป็นคนที่มีใบหน้าสวยเก๋เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ จะสังเกตเห็นสัดส่วนของโหนกแก้มแล้วก็แนวกราม เวลามองมุมข้างแนวกรามหรือว่าจอลายจะดูชัดมากๆค่ะ อาจจะเห็นแก้มตอบด้านข้างเล็กน้อยค่ะ ดวงตามีตาสองชั้น มีชั้นตาที่ชัด แล้วก็จะมี dolly eyes ค่ะ ทรงจมูกจะมีความโด่งพอประมาณ แล้วก็มีเนื้อตรงปลายค่ะ ทรงปากริมฝีปากบนนะคะ จะมีขอบปากแล้วก็มีกระจับชัดเจน ริมฝีปากล่างจะมี volume มีเนื้ออยู่ประมาณนึงเลยค่ะ และการแต่งหน้าก็จะเน้นคุณภาพผิวทำให้ผิวดูสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ น้องกระปุกเป็นคนที่ดูแลหุ่นได้ดีมากๆ คลิปหน้าอยากให้พูดถึงใครยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ไม่มีแฟนแต่ต้องมีเงินนะคะ